โครงการคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันต้านภัยโควิด สิบเก้า ลงพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองระเวียง เพื่อแจกถุงยังชีพทั้งหมด ห้าร้อย ชุดนะคะ ให้กับประชาชนใน สาม ตำบล ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่อาคารอเนกประสงค์ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองระเวียง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โครงการคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันต้านภัยโควิด สิบเก้า โดยนายเทวัญ ลิปตพัลลภ รัฐมนตรีประจำสำนักงาน สำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน พร้อมด้วยนายธงชัย ลืออดุล เลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายวัชรพลโตมรศักดิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขตสองพรรคชาติพัฒนา คณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลหนองระเวียง และประชาชนในพื้นที่ทั้งหมด สาม ตำบล ร่วม ห้าร้อย คนที่เข้ามาร่วมรับถุงยังชีพในครั้งนี้ค่ะ
โดยโครงการคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันต้านภัยโควิด สิบเก้า มีการทำหน้ากากอนามัยจากการร่วมมือกันของวิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมา และกลุ่มพัฒนาพัฒนาสตรีนะคะอำเภอเมืองที่มีมาตรฐาน รวมไปถึงการแจกแอลกอฮอล์เจลค่ะที่ผลิตจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ในครั้งนี้ฟรี รวมไปถึงการจัดชุดพ่นยาฆ่าเชื้อตามชุมชนต่างๆทั้งหมด สิบ ชุดนะคะ และฉีดฆ่าเชื้อที่รถยนต์เพื่อให้บริการกับประชาชน นอกจากนี้ค่ะยังได้มีการจัดทำข้าวกล่องจำนวน หนึ่งพัน กล่องต่อวัน โดยจะเปิดแจกในวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ เริ่มตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ
โดยในครั้งนี้ค่ะมีการแจกถุงยังชีพให้กับประชาชนในพื้นที่ทั้งหมด สาม ตำบลค่ะ ได้แก่ตำบลหนองระเวียง ตำบลหนองบัวศาลา และตำบลพะเนา รวมทั้งสิ้น ห้าร้อย ชุด นอกจากนี้ในช่วงบ่ายจะได้เดินทางต่อไปยังพื้นที่จอหอ เพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนอีก ห้าร้อย ชุดเช่นกันค่ะ
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรพระจันทร์ยิ้ม